หมูปิ้งจ้าหมูปิ้งหมูปิ้งไม้ละบาทจ้า
หมูปิ้งไม้ละบาท ขายถูกขนาดเนี้ย ชาตินี้คงไม่รวยหรอก
คือลุงอ่ะ จะมาดูมอเตอร์ไซค์อ่ะสัก10 คัน
ลุงขายหมูปิ้งไม้ละ1 บาทแต่ว่าจะมาซื้อมอเตอร์ไซค์10 คันฉันว่าลุงอ่ะอย่ามาทำให้ฉันเสียเวลาเลยดีกว่าลุงรีบกลับไปเถอะ
เดี๋ยวสิแม่หนู
พูดไม่รู้เรื่องใช่ไหม
ไปครับ สั่งเต็มที่เลยนะครับ
ได้ค่ะ
เดี๋ยวเพลียแล้วเดี๋ยวโดนพาไปนะ
เค้กมาแล้วค่ะ
พี่ปอนนะ อืม
บ้า
อืม
หมูปิ้งจ้าหมูปิ้ง หมูปิ้งไม้ละบาทจ้า หมูปิ้งจ้าหมูปิ้งหมูปิ้งร้อนๆจ้า
หมูปิ้งไม้เท่าไหร่ครับ
ไม้ละบาทจ้า
เอา10ไม้ครับ
อ๋อ
โหน่ากินมากเลยนะครับ
ร้อนๆจ้าพ่อหนุ่ม10 ไม้
ครับ
เอาข้าวเหนียวด้วยไหม
ไม่เอาครับ ครับผมครับ
โอเค หมูปิ้งจ้าหมูปิ้งไม้ละบาทจ้า อ้าว หนูหมูปิ้งไหม ไม้ละบาทจ้า ร้อนๆจ้า
ไม่เอา
หมูปิ้งจ้าหมูปิ้งหมูปิ้งจ้าหมูปิ้งไม้ละบาทจ้าหมูปิ้งจ้าหมูปิ้งหมูปิ้งไม้ละบาทจ้า
เดี๋ยวนี้มีด้วยเหรอวะ หมูปิ้งไม้ละบาท ฉันนึกว่ามีแต่ในละคร ขายถูกขนาดเนี้ย ชาตินี้คงไม่รวยหรอก โอ๊ยถ่ายแล้วเนี่ยแท็กซี่ไหนมนอยากร้อน อ้าวสวัสดีค่ะคุณลูกค้า นี่มัน ลุงที่ ขายหมูปิ้งนี่ มีธุระอะไรไม่ทราบ
ใช่ นี่แม่หนูรู้จักลุงด้วยเหรอ
ก็ แค่เห็นผ่านๆเมื่อเช้าไง สรุปมีธุระอะไรอ่ะ
คือลุงอ่ะ จะมาดูมอเตอร์ไซค์อ่ะสัก10 คัน
เมื่อกี้ลุงว่าอะไรนะ เดี๋ยวฉันหูฝาดไปปะ ลุงจะมาซื้อมอเตอร์ไซค์10 คัน
ใช่แล้วจ้ะ
เดี๋ยวนะลุงขายหมูปิ้งไม้ละ1 บาทแต่ว่าจะมาซื้อมอเตอร์ไซค์10 คัน นี่ลุงฉันไม่มีเวลามานั่งเล่นกับลุงหรอกนะ คือสภาพอย่างลุงเนี่ยให้บอกเด็กอะเด็กมันยังไม่เชื่อเลย ฉันว่าลุงอะอย่ามาทำให้ฉันเสียเวลาเลยดีกว่าลุงรีบกลับไปเถอะ
แต่ ลุงจะมาซื้อจริงๆนะ
นี่ลุงฉันบอกว่าฉันไม่มีเวลาว่างมานั่งเล่นด้วยไงเวลาฉันมันเป็นเงินเป็นทองนะลุง ฉันว่าลุงรีบกลับไปดีกว่าเพราะว่า ดูจาก สารรูปแล้วก็ ปัญญาอย่างลุงเนี่ยคงไม่มีเงินซื้อหรอก เผลอๆแค่คันเดียวก็ไม่มีปัญญาซื้อแล้วมั้ง
ลุงอ่ะเป็นลูกค้านะ ทำไมแม่หนูอ่ะพูดกับลูกค้าแบบนี้ล่ะ
เดี๋ยวค่ะลุงลูกค้าเนี่ยคือคนที่เขามาซื้อรถ แต่ลุงอ่ะไม่ได้มาซื้อรถฉะนั้นลุงอ่ะไม่ใช่ลูกค้าค่ะโอเค
ก็ลุงบอกอยู่ยังไงว่าลุงจะซื้อ10 คัน
โอ๊ยนี่ ให้ลุงพูดยังไงเดี๋ยวฉันก็ไม่เชื่อหรอกนะรีบออกจากร้านนี้ไปเลยไป อย่าให้ฉันต้องใช้กำลัง
ก็ได้ ลุงไปดูร้านอื่นก็ได้
ไปเลยค่ะเชิญค่ะเชิญออกจากร้านนี้ไปเลยค่ะเชิญค่ะไปดูร้านไหนก็ไปเลยค่ะ แก่นี่ทำฉันเสียเวลาจริงๆเลย นี่แก มาอีกแล้วเหรอไอ้ลุงขายหมูปิ้ง ทำอะไรอีกเนี่ย
ก็ลุงบอกแล้วไง ลุงจะมาซื้อมอเตอร์ไซค์อ่ะ10 คัน
นี่ลุง ฟังฉันนะ อย่ามาทำให้ฉันเสียเวลา มาทางไหนอ่ะกลับไปทางนั้นเลยไป
เดี๋ยวสิแม่หนู
อะไร พูดไม่รู้เรื่องใช่ไหม ได้
แม่หนู แม่หนูทำแบบนี้ทำไม
เป็นไง ไล่ดีไม่ชอบ นี่ยังยืนซ่าอยู่ทำไมกลับไปสิ ไม่กลับไปดีใช่ไหม อย่าให้ฉันต้องเช็คกำลังกับแกนะไอ้แก่
หยุดเดี๋ยวนี้นะแนน
โดนนี่คุณมาได้ไงคะเนี่ย
ผมจะมาทำอะไรที่เนี่ย มันไม่สำคัญหรอก แต่เมื่อกี้คุณเรียกผู้ชายคนนี้ว่าไงนะ
ไอ้แก่ไงคะ คือไอ้แก่เนี่ย มันบอกว่ามันจะมาซื้อรถมอเตอร์ไซค์10 คันค่ะ แล้วดู <laughs> แนนดูจากสภาพมาแล้วอ่ะไม่มีปัญญาซื้อหรอกค่ะแนนก็เลยกำลังไล่ออกจากร้านอยู่นี่ไงคะ
คุณรู้อะไรไหมแนน ว่าไอ้แก่ที่คุณเรียกเมื่อกี้เนี่ย เขาคือพ่อผม
อะไรนะคะ พ่อของโดนเหรอ
อ้าว กลับมาแล้วเหรอครับพ่อ เป็นไงบ้างครับหมูปิ้งเราขายดีไหมฮะ
ก็ดีเหมือนเดิมอะ
ดีแล้วครับพ่อ เรื่องรถมอไซค์ที่ผมฝากพ่อไปดูให้เป็นไงบ้างครับ
อ๋อไปดูมาแล้ว แต่พนักงานขายอ่ะเขาไม่เชื่อ ว่าสภาพพ่อเนี่ยนะ จะซื้อรถมอเตอร์ไซค์ เขาเลยไล่พ่อออกจากร้านมา
อะไรนะครับ ไล่เลยเหรอครับพ่อ
อืม
พ่อไปดูร้านไหนมาครับเนี่ย
ก็ร้านมอเตอร์ไซค์แถวโรงงานเรานั่นแหละ
อืม งั้นเอางี้ครับพ่อ เดี๋ยวพรุ่งนี้พ่อเอาเงินสดไปด้วยเลย ดูซิว่าเขาจะกล้าไล่ออกมาอีกไหม
เอาแบบนั้นเลยลูก
ครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้พ่อเอาเงินสดไปจ่ายเขาเลยนะฮะ แล้วเดี๋ยวผมให้ลูกน้องเอากระบะที่โรงงานไปขนมอเตอร์ไซค์กลับมาเองครับ ช่วงนี้ก็ ใกล้จะถึงเวลาส่งมอบมอเตอร์ไซค์ให้กับพนักงานดีเด่นประจำปีแล้วครับ
อืม แล้วดนอ่ะ ทำไมดนไม่ไปเองอะลูก
ช่วงนี้ผมติดประชุมนะครับพ่อ ถ้าผมไม่ติดประชุมผมก็ไปแทนพ่อแล้วครับ ผมฝากหน่อยนะครับพ่อ
อ่ะได้ได้ได้
ขอบคุณมากครับ
ใช่ เขาคือพ่อผม ผมไม่คิดเลยนะแนนว่าคุณจะมีนิสัยแบบเนี้ย
เดี๋ยวก่อนนะคะโดนคือแนนอธิบายได้นะคะ
อธิบายเหรอ คุณยังต้องอธิบายอะไรอีก ผมก็เห็นอยู่เต็มตาว่าคุณกำลังด่าพ่อผมเสียหาย แถมยังสาดกาแฟใส่พ่อผมอีก แนน คุณเป็นผู้จัดการขายนะทำไมคุณถึงแบ่งชนชั้นลูกค้าแบบเนี้ย
คือ
คุณไม่ต้องพูดอะไรทั้งนั้นน่ะแนน ผมรับไม่ได้จริงๆนะ ที่คุณดูถูกคนแค่ภายนอก แถมคุณยังมาทำกิริยาต่ำๆกับพ่อผมอีก
นี่โดนกำลัง หมายความว่าไงอะคะ
เราเลิกกันเถอะ แล้วผมก็จะรายงานให้กับเจ้าของร้านรู้ด้วยว่าคุณแสดงพฤติกรรมแบบไหน
อะไรนะคะ ไม่นะคะโดน ไม่นะคะ
แนน ผู้จัดการขายที่เลือกบริการลูกค้าแบบคุณ ไม่สมควรที่จะทำงานแบบนี้ต่อไป
ไม่นะคะอย่านะคะโดนอย่าทำแบบนั้นเลยนะคะ แนนขอละ
มันสายไปแล้วล่ะครับ เราเข้าไปข้างในกันเถอะครับพ่อ
โดนคะโดน คุณลุงคะ โดน โถ่อะไรวะเนี่ย เฮ้ย บ้าเฮ้ย